เอาละครับ สวัสดีครับทุกๆคนยังอยู่กับผมกู้ Coolerist และนี่คือวิดีโอที่เราจะมาแกะกล่องเจ้าหูฟัง Bang and Olufsen Portal นะครับ นี่เป็นหูฟังชนิดพิเศษมากๆจริงๆนะ คือผมขออนุญาตเล่าที่มาที่ไปของเจ้าเรื่องราวทั้งหมดเกี่ยวกับหูฟังแล้วก็ตัว Xbox ของผมด้วยนะ ก็คือว่าแบรนด์ Bang and Olufsen เนี่ยถือเป็นแบรนด์เครื่องเสียงที่เก่าแก่นะครับ จากประเทศเดนมาร์กก่อตั้งมาตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบห้า นะครับ หนึ่งเก้าสองห้า อายุเกือบจะร้อยปีแล้วนะครับ แล้วก็น่าจะประมาณ เก้าสิบเจ็ด นะ บวกลบกันเร็วๆนะ ซึ่งพวกเขาเนี่ยเป็นแบรนด์หูฟังระดับ super high-end เลย product ของพวกเขาเนี่ยพรีเมียมมากๆ ถ้าคุณ search ชื่อแบรนด์หูฟังระดับ top สิบ ของโลกเนี่ย ยังไงก็ตามทุก list จะต้องมีชื่อของ Bang and Olufsen อยู่ด้วยอย่างแน่นอน หูฟังตัวนี้นะครับนำเข้ามาโดยบริษัท
Boonlapo นะครับ
ซึ่งก็เอื้อเฟื้อมอบหูฟังตัวนี้มาให้ผมรีวิว ยังไงก็ต้องขอขอบคุณกันเอาไว้ณที่นี้ด้วยนะครับสำหรับแบรนด์ บี แอนด์ โอ เนี่ยคือชื่อย่อของเขาคือ บี แอนด์ โอ นะ ด้วยความที่เขาทำเครื่องเสียงมาก่อนเนี่ย เรื่องคุณภาพของเสียงแม้ว่าผมจะยังไม่ได้ลองฟังนะ แต่ก็คิดว่าไม่ห่วงนะ เพราะว่าแบรนด์เก่าแก่ขนาดนี้ของเขามักจะดีอยู่แล้วนะ คือต้องบอกว่า Bang and Olufsen เนี่ยไม่ใช่หูฟัง gaming ยี่ห้อที่เราคุ้นชื่อกันนะครับ นั่นเป็นแบรนด์อุปกรณ์คอมพิวเตอร์ที่เขาไปทำหูฟังขายนะครับ แต่ว่านี่คือแบรนด์เครื่องเสียงที่อยากจะเปิด line gaming นะ ดังนั้นเรื่องศาสตร์ เรื่องศิลป์ เรื่องวิทยาการความรู้ของพวกเขาด้านเครื่องเสียงเนี่ยมันเหนือระดับแน่นอนอยู่แล้วนะ ถ้าพูดถึงคุณภาพเสียงนะ เพราะว่านี่ก็อยู่มาจะเป็นร้อยปีแล้วนะครับ แต่ในช่วงหลายปีที่ผ่านมาในระยะหลังเนี่ยก็ต้องยอมรับว่า gaming มันเป็นกระแสนะครับเขาก็เลยต้องการจะเจาะเข้าตลาดวงการนี้บ้างนะ และเขาเลือกที่จะ partner กับ Microsoft ในการสร้างหูฟังรุ่นที่อยู่ในมือผมเนี่ยนะครับ BeoPlay Portal นะครับ เอาไว้ใช้งานกับ Xbox Series โดยเฉพาะเลยนะครับ คือจริงจังมากขนาดว่าในช่องของ Xbox เนี่ยยังมีวิดีโอโปรโมทหูฟังตัวนี้เลยนะ แล้วก็คือผมต้องยอมรับเลยนะ ตอนที่เขาติดต่อมาว่าจะให้รีวิวหูฟังตัวนี้เนี่ยผมยังไม่มีเครื่อง Xbox เลยนะครับ ในใจก็คิดว่าตายแล้วจะรีวิวหูฟังที่เอาไว้ใช้กับเครื่อง Xbox Series แล้วไม่มีเครื่องไม่ได้ลองใช้งานเนี่ย พูดไปใครเขาจะเชื่อวะ เสียชื่อตัวเองนะ เสียเครดิต เสียชื่อแบรนด์เขาด้วยนะ เพราะฉะนั้นผมยอมไม่ได้นะ ก็เลยไปถอยเครื่อง Xbox Series X เจ้าตัว Halo เนี่ยนะครับ มาประกอบการรีวิวนั่นเองนะอ่ะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเราก็อารัมภบทกันมาพอสมควรนะเดี๋ยวเรามาลอง unbox แกะกล่องกันเลย ผมรู้สึกว่าของมันหรูหราอีกแล้วนะ รู้สึกว่าควรจะต้องใส่ถุงมือ แต่ไม่มี อ่ะ ไม่เป็นไรค่ะ เราจะเริ่มแกะแล้วนะครับ โอ้ย ยอมใจพวกแพ็กเกจแบบพรีเมียมนะ มัน เหนือระดับจริงๆให้ตายเถอะ อึ๊บ อ่ะนี่พลาสติกไปแล้วนะ เราวางลง ก่อน แล้วก็เปิดขึ้นชวบ เออออกเปิดออกฟึบ ตัวหูฟังเป็นไง โอ้โห มันสวยจังเลยอะ เดี๋ยวเอาขออนุญาตนะฮะ ให้ดูแบบใกล้ๆเนี่ยโอ้โหดู ทั้งตัวรายละเอียดเดี๋ยวจะแกะออกมาก่อนนะเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดกันนะ ปึ๊บอืมอันนี้เก็บนะครับ อันนี้ก็ ไว้ตรงนี้แล้วกันโชว์ ให้เห็นให้เห็น โอ้โห จับแล้วมันให้ความรู้สึกแบบ ไม่รู้จะพรีเมียมยังไง ให้ดูใกล้ๆนะ มันจะมีแบรนด์เขาอยู่ตรงนี้นะ บี แอนด์ โอ ตรงนี้ก็บุแบบ ไม่แน่ใจว่าบุมันวัสดุภายนอกมันคือผ้าแหละแต่ข้างในไม่แน่ใจว่าเป็นอะไรนะ แล้วก็ ear cup อ่ามีตัวหนังสือ แอล อาร์ ให้สังเกตง่ายๆ left right นะครับ โอ้โหสวยมากเลยอะสวย สวยมากหรูหรามาก เดี๋ยวดูดูในกล่องสิเอานี้ไว้ตรงนี้ก่อนแป๊บนึงจะร่วงไหม เดี๋ยวร่วงเอาไว้ข้างล่างก็ได้ อ่ะ ดูในกล่องแป๊บนึงนะว่า มันมีอะไรมาบ้าง โอ้มีมีเยอะกว่าที่คิดแฮะ มี starter guide นะครับ เป็นกระดาษ ออกมาหน่อยเถอะ อึ๊บมา เขาก็น่าจะบอกวิธีการ set up นี่ไง ใช่ไหม คือมีแอปด้วยนะ แอป Bang and Olufsen นะครับ Xbox Connect คือสร้างมาเพื่อ Xbox โดยเฉพาะเลย เนี่ย เห็นเห็นบนโลโก้กล่องได้เลยว่า Limit Series นะ สร้างมาเพื่อ Xbox โดยเฉพาะนะครับนี่ขนาดแค่ไกด์ยัง โอ้โห หรู clean อ่ะ อันนี้กล่องนี้มีอะไรบ้าง ชึบ อึบ สาย ยู เอส บี ซี ฮะ ยู เอส บี เอ ยู เอส บี ซี น่าจะเอาไว้ชาร์จนะครับ อ่ะ เก็บแล้วก็ กล่องนี้ เป็น แจ็ค สามจุดห้า ครับ Get the full Bang and Olufsen experience with the Bang and Olufsen app นะครับ โอ้ ก็เข้าไปโหลดเข้าไป หากันได้ นี่แจ็ค สามจุดห้า ไว้ใช้ต่อ อุปกรณ์ที่ยังมีช่อง สามจุดห้า อยู่ได้ด้วย อ่ะ เดี๋ยวผมจะแกะไอ้พวกพลาสติก อือหือ เหนียว เอ้ย นี่ระมัดระวังที่สุดเลยนะเนี่ย คือของมันแพงครับ มันมีคนถามเรื่องราคาของผมกับกับหูฟังตัวนี้นะ มีคนถามราคาผมว่ามันราคาเท่าไหร่ คือราคาที่ขายเนี่ยตอนเอาเข้ามาใหม่ๆ รู้สึกจะอยู่ที่ สองหมื่นสามพัน แล้วก็ตอนนี้เนี่ยลดลงมาแล้วเหลือประมาณ หนึ่งหมื่นเก้าพัน นะครับ หนึ่งหมื่นเก้าพันสองร้อย ไม่ต้องแปลกใจนะฮะ ไม่ต้องแปลกใจราคารู้สึกว่าโอ้โหมันทำไมราคามันถึงสูง ผมบอกเลยถ้าคุณเล่นเครื่องเสียงอ่ะ ไม่มีถูกครับ ของดีไม่มีราคาถูกเลยฮะ ง่ายมากเลย logic แบบไม่มี ไม่มีของดีราคาถูก มีแต่ของดีก็จะยิ่งแพงขึ้นแพงขึ้น โหแล้วสีนี้ผมชอบมากๆด้วย เขามีสามสีนะรุ่นนี้ออกมาก็คือจะมีดำมีขาวแล้วก็มี navy blue นะฮะ ซึ่งตัวตัวนี้จะพิเศษกว่าเขาตรงที่สีนี้มันเป็นสีทองโหส่งมาแบบถูกรุ่นถูกสีผมมากถูกใจผมมากเลยจริงๆ อ่ะ ดู control นิดนึงสิ อันนี้เป็นปุ่ม อ่า บลูทูธ on off นะครับ น่า ไอตัวนี้น่าจะเป็นปุ่ม volume นะ ควบคุม volume อันนี้ก็เป็นช่องสำหรับ ยู เอส บี ซี นะครับ อืม ด้านขวาล่ะ ไอ้ไม่ไม่ไม่เมื่อกี้ด้านขวา เมื่อกี้ด้านขวานะ เปิดปิด อันนี้ด้านซ้ายบ้าง ด้านซ้ายมีปรับเสียง ซิงค์ ไมโครโฟน ตัวนี้ถ้าสังเกตนะฮะ มันจะเป็นหูฟังที่แบบไม่มีก้าน ไม่มีก้านไมโครโฟน ถูกไหม เขาใช้ระบบแบบเป็น boom arm ดิจิตอลนะ เห็นเขาบอกว่าอย่างนั้นนะ เรื่องคุณภาพเสียงเป็นยังไงไม่แน่ใจนะ แต่ว่าก็คือคุณสามารถที่จะพูดได้เลยนะ แล้วก็เชื่อมต่อกับ Xbox ง่ายๆ เป็น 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 priority ของเขาว่าทำมาเพื่อ Xbox เป็นอย่างแรก อย่างอื่นเป็นเรื่องรองนะ การใช้งานกับ พี ซี การใช้งานกับคอนโซลยี่ห้ออื่น ไม่สำคัญนะ <laughs> ไม่ใช่เรื่องที่เขาให้เป็น priority นะ มันเอาไว้ใช้งานกับ Xbox Series โดยเฉพาะนะ ถือว่าเป็นสุดยอดไอเทมที่แบบเห็นแล้วแบบ อื้อหือ มันวางลงไปเนี่ย โอ้โห อย่างกับพี่น้องกันน่ะ คือเหมือนแบบเกิดมาเพื่อกันและกันเลยคุณดู <laughs> มันสวยขนาดนั้นน่ะ คือแบบ อื้อหือ เห็นแล้วแบบสุดยอดจริงๆนะ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ สำหรับวิดีโอแกะกล่องนะครับ ก็ยังไม่มีรายละเอียดเกี่ยวกับการใช้งานใดๆ เพราะว่าผมยังไม่ได้ใช้งานทั้งตัวหูฟัง แล้วก็ไม่ได้ใช้งานตัวเครื่องด้วยนะ เอามาเป็น prop ในการรีวิวแกะกล่องตัวนี้ก่อนนะ เดี๋ยวขอเวลาใช้เวลากับมันสักพักนะ แล้วคุณภาพเสียงเป็นยังไง เดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังแล้วกันนะครับ ก็ประมาณนี้ วันนี้ขอบคุณสำหรับการติดตาม ไว้พบกันใหม่คราวหน้า ก่อนจะจากกันอย่าลืมไปหาเกมอินดี้เล่นกันด้วยนะจ๊ะ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ